วิธีการลับที่ตัดเล็บเก่าๆที่ไม่คมแล้วนะครับ ที่ตัดเล็บเก่าๆแบบนี้นะครับ ไม่คมแล้ว ตัดตัดไม่เข้าแล้วนะครับ ดูนะ นี่ครับดูนะครับ อือหือ ไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธี ลับที่ตัดเล็บแบบนี้นะครับ ให้สามารถใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆหากระดาษทรายนะครับ กระดาษทราย อันนี้เป็น กระดาษทรายสำหรับเครื่องขัดนะครับ มันเป็นเศษ เก่าๆแล้วนะครับเนี่ย ก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ วันนี้ผมจะเอามาลับที่ตัดเล็บนะครับ ม้วนแบบนี้นะครับ อย่างนี้แล้วก็ที่ตัดเล็บเราก็ กดให้มันติดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ถูไปเลย แบบนี้นะครับ ถูเลย ถูตามแนวโค้งออกมาเลยนะครับ ก็มาลองดูนะว่า ตัดได้หรือเปล่านะครับ ตัดได้แล้วนะครับ ถ้าเราถูอีกก็จะ คมกว่านี้อีกนะครับนะครับ เห็นไหมครับ คมละ เราเราเราต้องการให้คมกว่านี้เราก็ ถูอีกนะครับ ลับอีกได้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันยังไม่คมนะครับ ก็ลับอีกนะครับ รับแบบนี้ ถูไปเลย นะครับคม นะครับ แตกต่างกันเลยฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมี คำถามแล้วก็สงสัยก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ วิธีการลับที่ตัดเล็บเก่าๆที่ไม่คมแล้วนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ